สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนหมึกปากกา Parker ยี่ห้อ Parker นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น sonnet สิบเจ็ด เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ball pen นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านชื่อเต็มๆรุ่นให้ฟังนะครับว่าเป็นชื่อรุ่นอะไร เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแน่มาละอืมชื่อรุ่นนะครับเรียกว่า Parker sonnet สิบเจ็ด Intense Blue Slim อ่าตัวนี้เป็น Slim นะครับ แล้วก็ บี พี คือ ball pen เป็นลูกลื่นอ่ะเรามาดูว่าลักษณะปากกาเป็นไง อ่ะ นี่ นี่คือปากกานะ slim จริงครับ ด้ามนี้ปกติจะใดก็ได้ นี่คือ slim นะครับ อ่ะ บางคนชอบ slim เล็กๆ อ่า นี่ครับ นี่ความสวยของปากกานี่ ตัวนี้ made in France นะ ผมจะให้ดูนิดนึง ชัดเจนไหมนะแอบซูมดู นี่ made in France ชัดเจนนะครับ อ่ะ ชัดเจนแล้ว นี่คือลักษณะตัวปากกาจะเป็นปากกาเป็นนี้นะครับ อ่าแหนบแหนบเงินนะครับ ตัวนี้เป็น ซี ที ครับ ซี พี แล้วก็ บี พี คือเป็น ball pen เป็นลูกลื่น อ่า นี่คือสนักตัวหัวจะเป็นนี้นะครับ เรามาดูหัวท้ายแล้วก็ป้ายปากกาก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ อ่า นะครับ วิธีการใช้งานเราก็หมุนทวิต หมุนเอา หมุนเอา หมุนเอาเนี่ย หมุนเปิดหมุนปิดนะครับ หมุนเปิดหมุนปิดเรา อ่ะ เรามาดูที่ body กันก่อนดีกว่านะ แล้วค่อยมาดูแพ็กเกจ แพ็กเกจตัวนี้สวยนะ เป็นแพ็กเกจรุ่นใหม่ เฮ้ย slim มันดียังไง นี่ผมจะบอกก่อนว่า slim ดีไง เราพูดก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไส้หมึกนะ อ่า ดูน้ำหนัก ผมจะดูน้ำหนัก ยี่สิบสองครับ โคตรเบาเลยครับ เป็น ultralight เลยครับ เป็นเบามากๆเลยนะ ยี่สิบสอง กรัมเนี่ยครับ เราดูมิติของเขาดีกว่า เออ นะ หน่วยเป็นมิลนะ ดูที่ด้ามจับที่เราจับ เราจับด้านนี้ประจำ เจ็ดจุดห้า เห็นไหม slim จริงไหมอ่ะ แล้วด้านบน ด้านบน ด้านตัวบนนะ ตัวนี้จะเป็นทรงตรงนะครับ แปดจุดหก จะไม่เหมือนกับป่า ขออนุญาตเอาแป๊บนึงเอาก่อน ไม่ทรง ไม่เหมือนกับว่าเป็นกล่องพวก อาร์ บี นะครับ ก็คือว่าจะเป็นทรงแค่ทรงถังเบียร์ อ่า อาร์ บี ตอนนี้เป็นทรงตรงนะ เป็นทรงตรงๆเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนหมึกนะครับ อ่ะ พูดถึงหมึก พูดถึงเราต้องอย่าเพิ่งเปลี่ยนหมึก ต้องพูดถึงหมึกก่อน หมึกมีกี่แบบ กี่แบบ อ่ะ หมึกนะครับของ Parker นะครับ ถ้าเป็นลูกลื่นจะเป็นแบบนี้ นี่เขาลูกลื่นนะครับ สีน้ำเงินดูที่ตัวก้น แล้วก็หรือไปที่ดูแพ็กเกจนะ เป็นเงิน เป็น M นะครับ ลูกลื่นจะมี M กับ F นะครับ แต่ส่วนมาก M จะขายดีกว่านะครับ แล้วก็อีกแบบนึงคือ Gell บางท่านชอบ Gell นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับ หัวเป็นห้า เป็นจุดเจ็ดนะครับ เขาที่เขียนไว้จุดเจ็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนี่ จะเป็นจุดห้าห้านี่ จะเล็กกว่าเห็นไหมครับ อ่า ตัว ตัวนี้จุดห้าห้าน่าจะเป็น F นะครับ เป็น F จุดห้าห้า นี่ ตัวนี้เป็นจุดเจ็ดนะครับ แล้วแต่ไซส์นะครับ แล้วแต่ตัวนะครับ ก็นี่คือแพ็กเกจให้ดู วิธีการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนจากหมึกธรรมดา มาเป็นหมึก Gell ดีกว่า อ่ะ เรามาลองเขียนก่อน เออ เขียนก่อนแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาต นี่คือหมึกธรรมดานะครับ บี พี นะครับ แล้วก็มาดูที่หมึกกันว่า บี พี ตัวนี้ไซส์หมึกเท่าไหร่ เออ ตัวนี้เป็นเบอร์ M นะครับ Made in France นะครับ เห็นไหมครับ Made in France นะครับ เป็นไซส์ M ก็ M R ต่อท้ายผมก็วางตรงนี้เดี๋ยวผมลืมนะ แล้วตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นหมึก Gell นะครับ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ วิธีการเปลี่ยนเออผมลืมบอก ถ้าเป็นหมึกลูกลื่นนะเสมอต้องมีสปริงเสมอเลยเสมอเลยส่วนมากเป็นสปริงนะครับ เพราะจะไปยันไปค้ำโชว์กันนะครับ แล้วก็ตัว system อยู่ที่ข้างหลังเนี่ยตัวหมุนนะครับ อืม วิธีก็บิดบิดไปเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหมึก Gell ศูนย์จุดเส้นจะเล็กมากนะครับ เป็น Gell ตัวนี้น่าจะเป็น F นะจุดห้าห้านะครับ ตัวนี้น่าเป็น F นะจุดห้าห้าจะมี F กับมี M เดี๋ยวผมลองดู M นี่ขออนุญาตลองดูแป๊บนึงนะเผื่อจะอยู่แถวนี้ไหมเนาะเออโอ้ยแมวหมึกมันเปื้อนมืออย่าจับเลยดีกว่าเนาะเราเอาออกไม่เป็นไรไปคราวหน้ากันนะ ก็ประมาณว่าเปลี่ยนหมึกเป็นแบบนี้สามารถลักษณะหมึกของ Parker จะเป็นนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนคืน วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็ถอดหมึกหวนแล้วก็เอาออกมาแค่นี้ แล้วก็ใส่หมึกเข้าไป เออแค่นี้แล้วก็เสร็จละสวมปลอกเข้าไปหมุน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 อ่ะเสร็จพิธี ดูนี่คือความสวยมันสวยจริงๆนะผมบอกรุ่นนี้นี่ไหมเป็นความสวยคลาสสิกมากเลย Parker เป็นการที่คลาสสิกแล้วดูแพ็กเกจเขานะครับนี่แพ็กเกจรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันนี้นะ เขาจะมีใบรับประกัน แต่เนื่องจากว่าเรามีสต็อกเก็บไว้ให้กับลูกค้า วี ไอ พี มีใบรับประกันให้เพื่อความมั่นใจ ตีตาประทับ เออ นี่ไหมครับ เออ นะ แล้วข้อสำคัญก็ใส่ใส่ตัวนี้ใส่ได้สองด้ามนะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญเขาให้ลูกค้าใช่ไหม เวลาให้คนของขวัญต้องมีโบ การ์ด กล่อง นี่คือเซตใหญ่ ปกติโบมาตรฐานคือเซตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห รุ่นน้องไปเลยเล็กไปเลย นี่โบ วี ไอ พี นะ เห็นไหมครับ โบ วี ไอ พี โบธรรมดาต่างกันนิดนึงละอ่ะ นะ ตัวนี้เบอร์ Special Edition นะครับ เพราะว่าทำยากมากนะครับ เซตก็จะประมาณนี้ครับ มีพร้อมกล่อง แล้วก็พร้อมใบนี่นะครับ ก็ใครมีคำถามคำถามเกี่ยวกับปากกา Parker ปากกามองบางปากกาลามี่ ปากกาคอสเพนเทลนะครับ ก็สามารถส่งคำถามมาได้ ผมพยายามหาคำตอบให้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน กิ้งกิ้งกิ้งจะได้เข้าข่าวสารใหม่ๆมานะครับ สวัสดีครับ